สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้มากับเจ้ากอลัมนะครับพี่ๆกอลัมเนี่ยก็ได้นั่งรอผมอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ ก็คือกอลัมเนี่ยผมเนี่ยจะพากอลัมเนี่ยมาไปดู หน้าถ้ำหน้าเมืองลับแลนะครับ ผมก็จะพากอลัมเนี่ยไปดูพระด้วยนะครับพี่ๆนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ผมที่ผมเนี่ยพาเจ้ากอลัมเนี่ยขึ้นมา ดูพระนะครับผม ก็ คลิปก่อนที่ผมเจอเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็น ชายลับแลนะครับพี่ๆเพราะว่า ผมเนี่ยเจอหน้าแวบๆนะไม่ได้เจอชัดนะครับผมก็ผมเนี่ยเจอหน้าเป็น ชายนะ แต่ว่ายัง อายุไม่มากนะครับผมแบบวัย เด็กอยู่เลยนะครับผมประมาณ 12-13 ขวบประมาณนี้นะครับพี่ๆแล้วผมเนี่ยมอง หน้าเนี่ยไม่ค่อยชัดนะครับผมวันนี้เลยผมเนี่ยก็อยากจะพากอลัมเนี่ยขึ้นมาดูด้วยนะครับผมเผื่อว่า กอลัมเนี่ยก็ เผื่อถ้าเราเจอคนชายลับแลเนี่ย ผมก็แบบว่าเผื่อกอลัมเจอ แล้วก็กอลัมเนี่ยจะได้เล่นด้วยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย ท่านเนี่ยจะออกมาให้ผมกับกอลัมเนี่ยเจอหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆนี่นะผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับผม นี่ ก็บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับพี่ๆก็ ฝั่งนู้นเนี่ยมี ฝนเนี่ยเริ่มมานะ นู่นนะครับผมแบบว่าเขาเลยนะครับพี่ๆแล้วฝนมาแบบเขาเลยนะโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ นี่นะพี่ก็เหมือนฝนเนี่ยจะตกด้วยนะครับผม ไปกอลัม นี่นะกอลัมเนี่ยก็มากับผมด้วยนะครับ ไป วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาเองเนี่ยไปดูพระนะ ไปดูหน้าถ้ำด้วย ก็ถ้าเผื่อเองเนี่ยจะได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่า ชายลับแลจะออกมาหรือเปล่านะครับพี่ๆ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะ ถ้าออกมาก็ดีเลยนะครับผมจะได้ ทำความรู้จักด้วยนะครับ ก่อนนี้เนี่ยผมก็แค่จะมาดูนะว่า คนลับแลเนี่ยจะ ปรากฏออกมาให้ผมเห็นหรือเปล่านะ นี่นะผมก็จะพาเจ้ากอลัมเนี่ยมาดูนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้เอา ของอะไรมาเลยนะ ผมอยากจะพาเจ้ากอลัมมานะครับ อยากจะพาเจ้ากอลัมเนี่ยมาดูนะทางนี้กอลัม อยากจะมาพาเจ้ากอลัมมาดูพระด้วยนะครับผมแล้วก็มา หาชายลับแลนะ เผื่อกอลัมเนี่ยจะได้เพื่อนใหม่นะครับพี่ๆ ลูกสาวคนลับแลก็ ชอบเล่นกับกอลัมนะ และสนิทชอบเล่นด้วยกันนะครับผม แต่ว่านานๆทีเนี่ยจะได้ไปหานะพี่ๆ ก็ไม่ได้ไปบ่อยนะครับ บางทีเนี่ยกอลัมก็ไม่ว่างนะ แม่กอลัมเนี่ยก็ไม่อยู่ด้วยนะครับผม แม่กอลัมเนี่ย เขาบอกว่าปวดขานะ ผมก็เลยไม่พามาดีกว่านะครับผมเพราะว่าขึ้นมาก็ ค่อนข้างที่จะชันแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะครับ ผมก็เลย ไม่อยากพาเขามานะ รอให้เขาเนี่ยหายดีก่อนนะ รอให้แกหายดีก่อนนะครับผมก็อยากจะ พามาเหมือนกันนะแต่ว่า แกเนี่ยเจ็บขาบอกว่าปวดขานะครับ ไปก่อนละทางนี้เลย เหนื่อยไหมกอลัม
เหนื่อยครับ
เดี๋ยวไปข้างในแป๊บหนึ่งก็พักดีกว่า แต่ว่าทางมันชันนะพี่ๆ แล้วขึ้นมาเนี่ยชันนะ แต่ว่าขึ้นมาถึงนี้แล้วเนี่ยก็จะเดินสะดวกหน่อยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกให้นะว่าที่นี่เนี่ย ดูเหมือนเป็น เมืองแบบว่า เมืองลับแลนะ มีพวกสังกะสีด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็มี พวกปูนพวกอะไรนะ นู่นนะเหมือนจะเป็นห้องน้ำนะพี่ๆนั่นนะ โอ้ลม
พี่ครับ
ฮะ
พักก่อนครับ
พักก่อนเหรอ โอเคกอลัมไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะพากอลัมเนี่ยพักก่อนนะ กอลัมเนี่ยเดินขึ้นมาเหนื่อยด้วยนะ เด็กเนี่ยก็เหนื่อยง่ายนะครับพี่ๆ ก็เป็นเรื่องปกตินะ ไปกอลัม เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
บรรยากาศดีนะวันนี้
ดีครับ
มีเสียงพวกนกร้องด้วยนะพี่ๆฝั่งข้างบนนู่นน่ะก็จะมีไก่ป่าร้องเยอะนะครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะครับผม โอ้ลม นี้มาตลอดนะแล้วก็เหมือนฝนเนี่ยจะมาด้วยนะครับพี่ๆผมก็อยู่นานไม่ได้นะ โอ้ลม เย็นสบายมากเลยก็รับ
เย็นครับ เย็นมากเลยครับ
กอลัมเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนรู้ไวนะพี่ๆแล้วก็ พูดเนี่ย เริ่มคล่องเริ่มเก่งแล้วนะครับผม แต่ว่าอาจจะยังพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่นะ แต่กอลัมเป็นเด็กที่เรียนรู้ไวมาก ก็ น้องมูเซอร์เนี่ยไม่รู้ว่ายังอยู่อีกหรือเปล่านะพี่ไม่รู้ว่ากลับ ฐานของ น้องยังนะ โอ้ลมดีมาก เย็นสดชื่นเลยนะแล้วก็รับ
เย็นครับ
ไป หายเหนื่อยยัง
หายเหนื่อยแล้วครับ
ไป ไปรับ เดินดีนะ โอ้ลมมาตลอดเลยนะพี่ ลมมาเนี่ยเพราะฝนเนี่ยจะตกด้วยนะ แล้วลมเนี่ยพัดเมฆมาฝั่งนี้นะครับผม นะ นู่นนะเหมือนฝนจะตกนะ ไปครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยรีบ เดินทาง ไปหน้าถ้ำลับแลดีกว่านะ ถ้ำชายลับแลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าชายลับแลนะแต่ว่าผมเนี่ยเจอเป็นผู้ชายนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอแต่ผู้หญิงนะครับผม น้อยมากที่จะเจอกับผู้ชายนะครับ ผมก็พากอลัมมาครั้งแรกนะ ผมเนี่ยไม่ได้มาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับพี่ๆ เป็นหนึ่งนะ ผมขอพิจารณาดูก่อนนะว่าทางไหนนะ กอลัมถ้าผมถามกอลัมก็น่าจะไม่รู้นะครับผมเพราะว่ากอลัมเนี่ยมากับผมเป็นครั้งแรกนะพี่ๆ ก็ที่นี่เนี่ยหินจะเยอะมากเลยนะ เพราะว่าน่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้วนะครับผม ถ้าผมเจอหินแบบว่าเยอะๆเนี่ยผมคาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับพี่ๆก็เหมือนจะมี ใครไม่รู้นะครับ มา ตัดไม้นะครับ ผมคาดว่าไม้นี้เนี่ยน่าจะนานแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้ายังไม่นานเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะแต่ว่า อันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะ เฮ้ย พี่เหมือนผมเนี่ยจะ เริ่มจำได้แล้วนะ ว่าถ้าผมมาเนี่ยก็จะเจอ หินเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ทางฝั่งนี้อีกนะ ก็นู่นนะหินใหญ่นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมขอคิดก่อนนะว่าตรงไหนนะครับ เฮ้ยพี่นู่นไง ผมคาดว่าจะหินก้อนนั้นหินก้อนนั้นนะ หินก้อนนั้นนะครับผมหินเนี่ยจะใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ยุงเนี่ยเยอะมากเลยนะ กอลัมพี่เจอแล้วไป นี่นะครับพี่ ผมคาดว่าน่าจะเป็น หินก้อนนี้นะครับผม ใช่กอลัม อุ้ยอุ้ย โอ้ สะดุดหิน โอ้ย เมื่อกี้เหมือนผม สะดุดกับไอ้ก้อนนี้นะ ผมเนี่ยไม่ได้มองเลยนะครับพี่ๆเพราะผมเนี่ยมองแต่หินก้อนนั้นนะ ไปกอลัม โอ้โห ไม่รู้ว่าคนลับแลชายลับแลเนี่ยจะออกมา ให้ผมและกอลัมเนี่ยเจอหรือเปล่านะ จะปรากฏออกมาให้ผมเจอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อะไรกอลัม อะไร พระเหรอ ใช่นี่ นี่พระที่พี่จะ พาเองมาดู พระที่พี่พาเองมาดูนี่ แล้วที่เนี่ยแคบมากเลย เป็นไงกอลัม ยังเคยเจอไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหม แต่ว่าชายคนลับแลเนี่ยไม่อยู่นะครับพี่ๆ ผมคาดว่าน่าจะรุ่นเดียวกับกอลัมนะ ไม่รู้ว่าชายลับแลเนี่ยอยู่ไหนนะครับพี่ๆ จะปรากฏออกมาให้ผมเจอหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไงกอลัม นั่งซุ่มดูไหม ไป โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ย นั่งซุ่มดู ชายลับแลก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะปรากฏออกมาให้ผมและกอลัมเจอหรือเปล่านะ ไปกอลัมหาที่แอบ แอบตรงไหนดี เดี๋ยวผมหาที่แอบก่อนนะพี่ๆ เดี๋ยวแอบอยู่หลังต้นไม้นี่นะ แอบนี้ครับ ต้นไม้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอท่านหรือเปล่านะ ไม่ก็รับ เองคิดว่าเราจะเจอกันไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าเราเจอเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ย มีบุญมากๆเลยนะครับพี่ๆ เพราะ คนลับแลเนี่ยไม่ได้ออกมาให้เราเจอเนี่ย ง่ายๆนะ ก็คนมีบุญเท่านั้นนะที่จะเจอนะครับ โอ้ โห ลมนี่มาตลอดเลยนะครับผม โอ้ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะรู้ หรือเปล่านะว่า เราเนี่ยมาหานะ หากอลัมมาหานะครับ บางทีเนี่ยท่านเนี่ยอาจจะรู้นะ ว่าลมเนี่ยแรงผิดปกตินะครับผม โห ยุงเยอะไหมกอลัม
เดี๋ยวครับ
ป่าแถบนี้นี่ยุงเยอะมากเลยนะ ป่าทุกที่เนี่ยยุงจะเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆ เราต้องก่อไฟนะหรือว่าทายากันยุงนะ แต่ว่าเราทายากันยุงเนี่ยก็ ไม่หายนะครับ มันยุงเนี่ยยังกัดได้อยู่เลยนะ เราต้องก่อไฟนะครับผม ไฟเนี่ยก็ช่วยไล่ยุงได้นะ ไล่พวกสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้เหมือนกันนะ ก่อนละเอาไงดี
ดูต่อครับ
ดูต่อใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอดูสักพักเลยนะ
ครับ
ดูว่าท่านจะปรากฏออกมาให้เราเห็น หรือเปล่านะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม ถ้าออกมานี่ก็ถือว่าเป็นบุญของเราอย่างหนึ่งเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยว โอ้โหลมมาแรงมาก เดี๋ยวผมจะขอนั่ง รอก่อนนะครับพี่ๆ โอ้โหลม โหน่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยรู้หรือเปล่านะว่า เราเนี่ยมานะ ท่านเนี่ยอาจจะ สัมผัสได้นะครับผมว่า มีคนมาหานะ ว่าท่านเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดานะครับพี่ๆ โอ้ลมแรงมากโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะรอดูสักพักใหญ่ๆนะถ้า ท่านไม่ออกมาให้ผมเจอเนี่ยผมก็ต้อง พาเจ้ากอลัมเนี่ยกลับแล้วนะครับพี่ๆ ถ้าวันนี้ไม่เจอเนี่ยก็พรุ่งนี้ก็มาดูได้นะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ มาดูนะว่าท่านเนี่ยจะออกมาให้ผมเจอหรือเปล่านะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอนั่งรอดูสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม โอเคนะ
จะไปดูผาครับ
ฮะ
จะไปดูผาครับ
จะไปดูพระเหรอ
ครับ
ไป ผมเนี่ยก็ผมกับเจ้ากอลัมเนี่ยก็รอ สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่ๆชายลับแลเนี่ยยังไม่ปรากฏออกมาให้ผม กับกอลัมเนี่ยเจอเลยนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่านะแต่ผมคาดว่าน่าจะอยู่นะครับผมเพราะว่า พระเนี่ยยังอยู่เลยนะ กอลัมเนี่ยก็จะพาผมมา ดูพระก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาเจ้ากอลัมเนี่ยกลับแล้วนะครับ ไงกอลัม จะก็แย่นะ นี่นะพระเนี่ยยังอยู่นะครับพี่ๆ นะครับผม นะ ยุงเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็พระเนี่ยก็ สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆ อย่าไปยุ่งนะไอ้กอลัม
ครับ
แล้วก็อย่าขึ้นมาคนเดียวเด็ดขาดนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยต้องสอนกอลัมด้วยนะบางทีเนี่ย กอลัมเนี่ยแบบว่าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาเอาอีกนะ อย่าขึ้นมาคนเดียวนะ
ครับ
ถ้าจะขึ้นมาเนี่ยบอกพี่นะ
ครับผม
แล้วก็อย่า หยิบของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าใจไหม
ใจครับ
โอเคนะผมก็ได้บอกกอลัมมานะ ไปกอลัมกลับยัง
กลับแล้วครับ
พี่คาดว่าคนชายลับแลนะจะไม่ปรากฏออกมาให้เองกับพี่เจอแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามาดูกันใหม่นะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ไป โอ้ยไปครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัว กลับบ้านแล้วนะครับผม นะ ก็ไปก่อนละ ดูพี่ โอ้ลม พัดแรงมาก เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้าผมมาเนี่ยผมก็จะ นำผลไม้มาฝากด้วยนะครับผม นะ ผมเนี่ยก็แค่พาเจ้ากอลัมเนี่ยมา หาชายลับแลนะ แล้วก็แบบว่ากอลัมเนี่ยจะได้เพื่อนใหม่ด้วยนะครับผมถ้าเจอกับชายลับแลนะ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขอตัวลากลับบ้านแล้วนะครับผมไปกอลัม ไป ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพี่พามาใหม่นะ วันนี้ไม่เป็นไรถ้าไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยบางทีเนี่ยท่านเนี่ยอาจจะปรากฏออกมาให้เราเห็นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะนำผลไม้มาฝากด้วยนะครับผม แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยกอลัมเนี่ยจะว่างหรือเปล่านะบางทีเนี่ยกอลัมเนี่ยอาจจะต้อง ลงไปช่วย งานไร่นะครับพี่ๆ ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรนะ ก็วันหลังยังมีนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมและกอลัมเนี่ยจะขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ไปกอลัมเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เองว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาเองมานะ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยครับผม ผมเนี่ยก็ขอ พี่คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ผมต้องขออภัยจริงนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปประมาณ 2-3 วันนะเพราะว่า ผมเนี่ยติดเรียนด้วยนะครับผม มีเรียนนะผมก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยจะ ลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมต่อนะครับผม โอเคครับฝนเนี่ยก็เริ่มมาแล้วนู่น ขาวมาเลยนะครับพี่ๆโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ